สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมขี่ eBike นะครับ มาดูรถกอล์ฟไฟฟ้า ที่เคยดูเอาไว้ ตอนที่ ผม test drive อี วี คันสีส้มนะครับ มาดูว่าเจ้าของเขาขายหรือเขาเอาไปซ่อมที่ไหนแล้วหรือยังนะครับ ปรากฏว่า ทั้งสามคัน ยังจอดนิ่งอยู่ครับ ไม่ได้ มีการขยับเขยื้อนไปไหนนะครับยังไม่ได้ซ่อมยังไม่ได้ พาไปไหนครับ สภาพทั้งสามคันนี้โดยรวมๆแล้วยังใช้ได้อยู่ครับ ถ้าเราได้นะครับมาเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ หรือถ้าบางคันมอเตอร์ไม่เสียนะครับแต่ว่า controller บางคันก็ไม่มีแล้วนะครับหรือบางคันก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่ผมว่าทั้งสามคันนี้ ยังน่าใช้อยู่ครับยังน่าใช้อยู่นะครับ โดยสรุปว่านะครับทั้งสามคันนี้อันดับแรกเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับอันดับสอง มอเตอร์ controller น่าจะต้องเปลี่ยนทุกคันครับ ส่วนอันดับสามนะครับ มอเตอร์ก็เช็คดูนะครับแต่ละคันเป็นยังไงนะครับผมเช็คดูคร่าวๆแล้วนะครับว่าเป็นมอเตอร์ที่ใช้ไฟ สี่สิบแปด โวลต์ครับ นะครับก็ ถ้ายังไหวอยู่ก็ เปลี่ยนแค่นะครับ controller กับแบตเตอรี่มาก็สามารถใช้ได้ครับ เคยเข้าไปคุยกับเจ้าของเขาเขาไม่ขายครับเขาไม่ขายน่าเสียดายครับถ้าขายแล้วเออเพื่อนๆนะครับมาซื้อกันมาทำอะไรกันนะครับก็ น่าจะยังใช้ประโยชน์ได้เยอะครับ ตำแหน่งนะครับอยู่ที่บ้านลำแก่นครับก่อนถึงหาด เขาหลักครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เยื้องๆกับ องค์การบริหาร นะครับส่วนตำบลลำแก่นนะครับหรือตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเทศบาลลำแก่นแล้วครับ นะครับก็ก็ อยู่เยื้องๆครับใครจะมาดูมาต่อรองมาคุยอะไรกันก็มาคุยดูนะครับผมเคยคุยแล้วเจ้าของเขาไม่ขายครับ เขาเขาอยากจะซ่อมแต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่ซ่อมเลยครับ ข่าวว่าเขาเขาได้จากสนามกอล์ฟมานะครับ ยังไงเพื่อนๆสนใจอะไรก็ มาสอบถามมาคุยกันดูนะครับผมมาเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ วันนี้ไม่เจอเจ้าของครับ เพื่อนๆก็ลองลอง อาประสานดูนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆสั้นๆแค่นี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ